สามารถเข้าร่วมกองทัพที่มีเกียรติได้แล้วด้วยการดาวน์โหลดเกม World of Tanks แล้วเข้าดาวน์โหลดมาเล่นเลยจ่าปุ้มปุ้ยอยากได้เหรียญเอาหมายถึง อยากได้เกียรติยศเยอะๆ
เข้าจู่โจมรายงานผมด้วยวันดัสตารายงานด้วย
หันไปซ้ายหันไปซ้ายหันไปซ้าย ดุจริงๆ
ทางนี้7คนทางเหนือของควันสีส้ม
ถึงพื้นที่สังหารวันอัลฟาโจมตีข้าศึก
ฆ่ามันเลย
โจมตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
หันไปซ้ายหันไปซ้ายหันไปซ้าย มีรถถังกำลังสูงหันไปซ้าย ยิงแล้ว
ฮอสปุกกี้32ยิงด้วยปืนใหญ่105ยิงกราดเลย
ยิงแล้ว
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี
กำลังสนับสนุนทางอากาศด่วนโจมตีด้วยแพ็กเกจบราโวต่อเป้าหมายไม่ทราบชนิดรหัสจู่โจมแทงโก้วิสกี้เวลา 0300 ซูลู
เดี๋ยวจะตบสั่งสอนให้เอง
โจมตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
สนใจรอบข้างกันหน่อย เหลือ13ทางขวาทางขวา ต่ำ15องศา พร้อมแล้วยิง สนใจรอบข้างกันหน่อย เดี๋ยวจะตบสั่งสอนให้เอง
ตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
เริ่มเข้าจู่โจมรายงานผมด้วยวันดักสตาร์รายงานด้วย
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี
ยิงแล้ว เหลือ13ทางขวาทางขวา เดี๋ยวจะตบสั่งสอนให้เอง ฐานเยอรมันอยู่ที่ไหนครับ โอเคทุกคันยิงใส่แนวต้นไม้ถล่มมาเลยแล้วเข้าปิดงานกัน ฆ่ามันเลย
โจมตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
ต่ำ15 องศา พร้อมแล้วยิง เอาละก็ดูไปต่อ โอเคทุกคันยิงใส่แนวต้นไม้ถล่มมาเลยแล้วเข้าปิดงานกัน โอเคทุกคันยิงใส่แนวต้นไม้ถล่มมาเลยเราเข้าปิดงานกัน
ทางนี้7 คนทางเหนือของควันสีส้ม
ถึงพื้นที่สังหารวันอัลฟาโจมตีข้าศึก
เดี๋ยวจะตบสั่งสอนให้เอง เป้าหมายถูกทำลาย
เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยฮอติดอาวุธจัดการมันเร็ว
ยิงไปซ้ายไปร้ายเหรอ
ส่งยานสอดแนมไปแล้ว
นิ่งไว้เล็งเป้าเรียกยิงยิงแล้ว สนใจรอบข้างกันหน่อย
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
สถานการณ์เป็นไง
ท่านครับเรารับข่าวได้ว่าทีมปฏิบัติการพิเศษที่ถูกโจมตีในกาตาร์รอดตายมาได้ครับ
รับกลับมา พาเขาทุกคนกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ให้พวกเขาบรรยายสรุป